ไปค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาชมสวน สวนคนขยัน ขยัน ขยันพี่น้องเอ้ยคนจั่งใดจั่งขยันคักบ่อยู่บ่เซานี่ค่ะ คนขยัน ตอนนี้เรากำลังหลกอ่าต้นหอมไปขายเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดมัดละสิบละสิบมัดใหญ่ใหญ่พี่น้องเราเฮ็ดมัดหนึ่งนี่อุ้ยเงินสิบบาทนี่บ่เสียดายเลยเพราะว่าเราเฮ็ดมัดใหญ่อีหลีเพราะว่าเราปลูกเอง ปลูกเองของสวนเองปลอดสารพร้อมเนี่ยเรากำลังหลกแล้วเราก็สิไปเฮ็ดเป็นกำเป็นกำไปขายนำหมู่บ้านนี่แหละค่ะบ่คู่กันเนาะค่ะ บางคนก็อ่ายามจั่ง buapan จั่งซี้อยากอยากได้ผักคะน้าหรือว่าอยากได้ต้นหอมอยากได้ผักอิหยังก็มาหา มาหาเลานี่ล่ะค่ะ ในสวนนี่มีครบทุกอย่าง
มาเบิ่งผักแปลงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แรกแรก buapan แนมมาก็นึกว่าแม่นต้นผักคะน้า บ่แม่นผักคะน้าเด้อค่ะ ต้นดอกบรอกโคลีค่ะ นี่กำลังสิออกดอก กำลังจ่อดอกน้อยน้อยอยู่ค่ะ เป็นคนขยันคักเด้อ มีซุอย่างซุแนว ถ้าเข้ามาในสวนนี่มีครบจบที่เดียวนะคะ พี่น้องค่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่กำลังออกดอก นี่กำลังออกดอกก็ละว่าแม่นผักคะน้า <laughs> พี่น้องเอ้ยเออก็ละว่าแม่นผักคะน้างามคัก
ตีนหมี ขั้นตุ่ม
นี่ อันนี้ผักกาดตีนหมี ผักกาดตีนหมีมันกาบใหญ่ กาบใหญ่เพิ่นเลยเอิ้นใส่ชื่อให้ผักกาดตีนหมี อันนี้ผักชีจีนโอ้ย คนขยันอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ผักชีจีน พู้นน่ะเลาหอบออกไป เลาก็สิเอาประมาณนี้ล่ะ พอขายเบิด มื้อ มื้อหน้าเลาก็สิเอามาถอนไปขายใหม่อีก เฮ็ดเป็นกำเป็นกำ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดนั่นล่ะ อันนี้ผักอีตู่ฝั่งทางนี้ผักอีตู่ มาชมสวนคนขยันพี่น้องเอ้ย ถั่วเลาเก็บออกไปแล้ว อันนี้ผักกวางตุ้งบ่นี่ คนขยันบ่อยู่บ่เซาก็นี่ล่ะพี่น้องวิถีชนบทบ้านเรา ถ้าขยันนี่บ่อึดบ่อึดแนวอยู่แนวกิน พู้นบักหุ่งเลา อันนี้ต้นหอม ปลูกใส่กระถาง เสียงโรงสีค่ะ เลาสีข้าว เลาก็ไปหาเก็บข้าวอยู่นำบ้านเรานี่ล่ะค่ะ พี่น้อง เก็บข้าวแล้วก็มาสี สีข้าวแล้วเลาก็มาทำงานควบปลูกผัก หลกผักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทำงานควบไปนำ คนขยัน วิถีคนขยัน มะเขืออ่อนกำลังออกหน่วย สวนเพิ่นดอกค่ะพี่น้องเอ้ยสวนเพิ่นดอก Buapan บ่ขยันปานนี้ดอก แล้วจ้อยแล้ว Buapan บ่ได้ขยันปานนี้ดอกอันนี้บักเขือเทศ มะเขือเทศกำลังออกหน่วย พู้นบักเขือเพิ่นก็ปลูกหลายๆพู้นไปพุ่นทาง อันนี้แค่เป็นบางส่วนบ่ได้พาเลาะไปเบิด ถ้าพาเลาะไปเบิดนี่จักต้นถั่วจักอีหยังแหน่พี่น้องพู้นมันเก็บถั่วออกไปให้แล้ว Buapan มาซื้อถั่วนำเพิ่นค่ะมื้อนี้มาซื้อถั่วนำเพิ่นก็เลยเอ่อพาพี่น้องชมสวนคนขยัน นี่ค่ะพี่น้องที่เพิ่นถอนเมื่อกี้ เพิ่นก็สิมา เฮ็ดทำความสะอาดออกมัดเป็นมัดเป็นมัดมัดละสิบบาทนี่ถั่ว ถั่วเราก็ปลูกเองเต็มสวนเรามีแต่หน่วยงามๆขยันค่ะอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละคนขยัน <laughs> มาเยี่ยมชมสวนคนขยัน เอาซ้ำนี่ละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ